My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมก็วันนี้พบกับผมในเซทีวีกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่หน้ากากหวาน SSR เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้เขาจะมาทำการสุ่มนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็มีคนในเซิร์ฟผมสุ่มแล้วเนาะก็ได้มาแล้วหนึ่งคนนะครับผม นี่หน้ากากหวาน SSR ครับผม นี่ก็ซะ
จับเริ่ม10แล้วนะครับ ที่ให้ดูมันจะเห็นได้เป็นบิดคิงครับตัวนี้ โอเค เฮ้ยได้สองตัวเลยวะ ได้สองตัวเลยวะ ต่อผม นี่เป็นอีฮะ ต่อผม นี่เป็นตัวของ ราชาฟ้าครับ สมัยแมน โอ้โหฟูลรันออกมาสองตัวติดเลยผม คอมโบ คอมโบคาดี นี่เป็นตัวของหน่อไม้ครับผมสติงเกอร์ โอ้โหมีไรเดอร์ออกมาสามตัวครับผม ไม่ใช่บอกนี่เป็นฟูบุกิป่ะ อ้าว
โอ้ออกมาแล้วผมหน้ากากหวาน ว้าว ใช่เป็นคนใจอ่อนขนาดนั้นออกง่ายนะหน้ากากหวานนะผม ให้ออกโคตรง่ายครับผมท่านผู้ชม นี่สวยผมมาทีเดียวครับผมง่ายมากครับผมโอ้ กี่ใบว่าออกวะ80ใบออกครับผมหน้ากากหวาน ให้นี่ถือว่าออกง่ายมากนะท่านผู้ชมออกง่ายมากครับผม80ใบออกหน้ากากหวานครับผม โอ้ง่ายดีผม80ใบออกหน้ากากหวานดี rate drop ไม่ปะครับผมไม่หลุด rate ครับโอเคถือว่าคุ้มครับตอนนี้ เราสุ่มออกภายใน80ใบถือว่าคุ้มครับผมคุ้มมากนะออกภายใน80ใบ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปที่นี้ต่อเป็นคลิปหน้านี้นะผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านี้นะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Now you're just somebody that I used to know.
I'm not angry anymore.
Well, sometimes I am. I don't think badly of you. Well, sometimes I do. I'm not angry anymore.